สาธิตการตีโปงลางลายลมพัดไผ่ ตามโน้ต โดมีมี ซอนมีมี โดมีมี ซอนมีมี โดมีมี เรโดโด มีมี เรโดโด มีมี เรโดเร โดเรมีเรโดเร โดเรมีเรโดเร โดเรซอนเรมีเรโดลา มีเรโดทีลา มีเรโดทีลา เดี๋ยวเรามาฝึกโปงลางลายนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ